สวัสดีครับ วันนี้มาออกหมายนะครับ กับน้องๆนะครับ ตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับ น้ำเช้านะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีผลงานไหมนะครับ เดี๋ยวลอง ใช้เหยื่อปักดูนะครับ มาลุ้นกันครับ จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ อากาศดีนะครับเช้า โชว์หน่อยโชว์หน่อยยกหน่อย
โอ้
เอ้ย
ไม่ได้เดี๋ยวขาด
อะไรนอนย่างเหรอ
ใช้หัวจิก
อ๋อ ไซส์สวยนะแต้มสองละ
เอา เอา
อ่ะ นี่นะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยนะครับ
โจคัน
เก๋าไซส์สวยเลยครับ นี่
โอเคนะ
<laughs> นี่นะครับพ่อครัวกำลังจะ ทำอาหารเช้านะครับ กับปลาเก๋าที่ได้มานะครับ ไข่สวยๆนะครับ เรามาเบิร์น ปลากันนะครับ เนื้อปลาเก๋าครับเมื่อกี้ครับ กินปลาย่างลอยมาแล้ว น้ำจิ้มรสเลิศนะครับจากเซเว่น ซอสชั้นเลิศนะครับ นะครับบรรยากาศ แล่ปลาเบือนกันสดนะครับ แล้วใส่น้ำจิ้ม
เอาชิมชิม
นี่ครับวิธีการเอาตัวรอดนะครับ การ ต้มปลาแบบไม่มีหม้อนะครับ ไม่มีหม้อไม่มีกระทะนะครับมีแต่กระป๋องเบียร์นะครับ
หม้อจากร้านค้าหมู่บ้าน
เนี่ย วิธีการเอาตัวรอดนะครับในการจะกิน ปลาต้มนะครับ นี่นะครับ ปลาเมื่อเช้าที่เราได้นะครับปลาเก๋าสี่ตัวนะครับตัวใหญ่เราเราเบิร์นกินไปตัวหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเช้าเบิร์นกิน แล้วก็ นี่สามตัวที่เหลือนะครับ เราเอามาเผาไฟย่างกินนะครับ แล้วก็นี่ปลาต้มนะครับต้มในกระป๋อง <laughs> เอาออกดิเอาออกดิ
อืม
ผู้ผู้ออกดิทางในกระป๋องอะร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ขอขอเอาไงออกเนี่ย น้ำอยู่อะเทน้ำออกก่อนไหม
ดินดิน
เดี๋ยวร้อนว่ะ
มา
อ่ะเอาน้ำออกก่อน นี่ครับปลาเมื่อเช้านะครับเราได้ครับ ที่เอาตัวรอดนะครับ วิธีเอาตัวรอดที่ข้างชายทะเลนะครับ นี่นะครับ
กับแกล้มของเที่ยงนี้
นี่นะครับ ปลาต้มนะครับปลาอะไรนะ
ไม่ออก
ปลา
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง เขาเรียกว่าปลาหนึ่ง
หนึ่งซีอิ๊ว
ปลาต้มซีอิ๊วนะครับ ระวังมือนะ โอ้
ว่าไอ้ตัวเนี้ยขายดีสุด
หอมนะหอม นะครับปลาหนึ่งซีอิ๊วนะครับ หอมมากครับตัวนี้ นี่ปลาเผานะครับ ปลาเก๋าเผา เนื้อปลาเก๋านะครับ เนื้อขาวมากนะครับเนี่ยเราจากเราย่างมาเมื่อกี้ครับดูครับ สุดยอดมากครับเนื้อขาวมากครับ เนื้อนุ่มนะครับขาวด้วย
ลอกๆแล้วใส่ถ้วยเลยมั้งพี่ยำเลยอะ